มา
อร่อย
อร่อย อร่อยเพราะชูรส
<laughs>
2 ช้อน
ไม่รู้อร่อยเพราะอะไรแต่เอาได้อะ บางร้านก็ไม่อร่อยนะ
หาดพยูนครับ บรรยากาศยามเย็น
ไม่เคยกินนะ
เอากินเลย เอากินโชว์กล้องหน่อยเร็ว โชว์กล้องหน่อย โอ้โหนางอร่อยดูนางอร่อยสิหันมานี่สิ <laughs> ให้ดูกล้องดูก่อน โอเค
อืม
พอแล้ว
มากินด้วยกันอร่อยอยู่นะอ้วน
นะ โอ้โหคำโตโต มันเข้ากับใบอันนี้เนาะ
อืม
อร่อยเพราะชูรสหรือเปล่า รส2 ช้อน
อืม
กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยเดี๋ยวไปค่อยตบท้าย ถ่ายแล้วเบิดไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อย เนี่ยพานุชมานั่งเดี๋ยวจะเอาเสื่อมาด้วยมาวันหน้า เนี่ยมาทุกวันเลยก็ได้เนี่ยเดี๋ยววันที่นุช ไปผ่าตัดมาอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นๆพานุชมาอย่างเงี้ย เอาเสื่อมาปูนั่ง สู้ๆมันทุกอย่างมันต้องเป็นไปได้ด้วยดีสิ เราทำบุญเยอะ ตรงนู้นเรือประมงนะครับ เขาออกทะเลกันทุกวัน ถ้าอยากกินอาหารสดก็นี่ตรงนี้เลย ก็จะพา ขึ้นปูขึ้นปลาขึ้นกุ้งขึ้นหมึกกัน บรรยากาศเงียบๆหมู่บ้านเล็กๆเงียบๆติดทะเล10 ปีแล้วมาอยู่เนี่ย11 ปีแล้วปีนี้ปี11แล้ว มาตั้งแต่ปี54ใช่ไหมนุสลาเราเจอตั้งแต่ปี54เนาะ ตอนนี้ปี65แล้วอะ11 ปีแล้ว โอเคแค่นี้นะ